อ่ะ ย้อนกลับมากระทรวงกลาโหมกันบ้างนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับ จะมีเปิดตัวนะฮะนายกบิ๊กเล็กอ่านางผู้คุมกระทรวงกลาโหมมอบอำนาจแก่ปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาย้ำว่าไม่ควรเปิดม้ากลางศึกวางเป้าหมายประชาชนโดยปกติสุขนะครับเก้ากันยาที่ผ่านมาอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกับดำรงตำแหน่งว่ากระทรวงกลาโหมในวันที่เก้ากันยายนพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าช่วยว่ากระทรวงกลาโหมมารับแทนตำแหน่งว่าเป็นสิ่งที่ตนปฏิบัติมาโดยตลอดช่วง สองถึงสาม วันนี้เมื่อตนได้เชิญผู้ที่มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นที่บุคคลภายนอก จะนำมาแนะนำให้กับประชาชนได้รับทราบตนได้ใช้เวลาหารือในที่สุด ขอเชิญนายกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมให้รัฐบาลชุด นางสาวแพทองธารชินวัตรหรือพลเอก ณัฐพงษ์นาคพาณิชย์บิ๊กเล็กผมขอความกรุณาให้ท่านช่วยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหม ให้กับรัฐบาลของผมเพื่อ ที่จะได้เกิดความมั่นใจในภารกิจเดินหน้าการเกี่ยวข้องปัญหาพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาโดยดำเนินต่อไปไม่มีการสะดุดหรือระงับสับทหารหรือเปลี่ยนกำสับศึกกลางศึกไม่ได้คงสู้หวนอีกทีครับ ทั้งนี้ครับ พลเอกณัฐพงษ์ได้ถามตนประเด็นที่สำคัญคือท่านจะมีอำนาจขอบเขตในการปฏิบัติภารกิจ แค่ไหนตนยืนยันว่ามีอำนาจเต็มตนไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการทหาร แต่ ทหารรบแต่ถ้าท่าน เป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบก เป็นเสนาธิการการทหารบก และเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นสนเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและตนทำงานกับท่านอย่างใกล้ชิดในช่วงที่เราจะตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านโควิด ท่านก็เป็นเลขาธิการเป็นศูนย์เราทำงานกันมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีความเข้าใจในการทำงานยอมรับซึ่งกันและกันถือว่ากำกับดูแลกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลของผมมีความจำเป็นต้องได้ นะครับพลเอกณัฐพงษ์มาดูแลด้านนี้นะครับเมื่อถามว่านะคะนอกจากเรื่องอำนาจเต็มจะมีเรื่อง อะไรที่จะต้องขอเพิ่มเติมอีกหรือไม่อนุทินเปิดเผยว่า ตนขอให้ชีวิตของประชาชนทั้งสองประเทศ มีความปกติสุขและมีสันติภาพมีภราดรภาพมีวิถีชีวิตที่สามารถทำมาค้าขายซึ่งกันและกันไม่ทำให้รายได้ขาดหายเนื่องจากความไม่เข้าใจปัญหาที่พวกเขาไม่ได้ก่อนี้ขึ้นเป้าหมายของผมพลเอกณัฐพงษ์ นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์หลังได้รับการยืนยัน ชัดเจนว่าได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหม โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าความลำบากใจในการทำงานด้าน การทหารขณะที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงกลาโหม ว่าขอให้อนุญาตไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆนะครับเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้ไปประชุมจะต้องเดินทางไปประชุมคณะกรรมการชายแดนไทยทั่วไปหรือ เจ จี บี ซี ที่กัมพูชาซึ่งวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้เลขาติดต่อกันมาหาตน ให้เข้ามาพูดคุยจึงต้องมีโอกาสดีที่จะได้เข้าร่วมทราบนโยบายเพื่อให้ประกอบในการประชุมในวันนี้ครับพลเอกณัฐพลยอมรับว่าหลังจากที่ได้การพูดคุยมีความมั่นใจได้ว่า ทราบการนโยบายชัดเจนโดยหลักการเน้นย้ำเรื่องของอธิปไตยและการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีครับประชาชนความปลอดภัยก่อนที่จะได้นำเสนอ โรดแมป ที่ได้ดำเนินการอยู่ครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เห็นด้วยแต่ได้หลาย ได้หลายข้อนะครับได้ทลายข้อจำกัดนะครับเพราะรัฐบาลจะมีเวลาจำกัดจะต้องดำเนินการเรื่องแก้ปัญหาประชาชนโดยเร็วที่สุด ส่วนโรดแมปดำเนินการอยู่ครับจะสามารถดำเนินการต่อในผลิตในพลิกสถานการณ์ให้ได้ภายในสี่เดือนหรือไม่พลเอกณัฐพงศ์กล่าวว่าจะต้องให้ เต็มขีดความสามารถและเราไม่สามารถจะรับปากได้ว่าเมื่อไหร่จะรับทราบนโยบายในวันนี้จะรับปากกว่าที่ทำได้เร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งได้รับการนายอนุทินชาญวีรกูลได้ข้อเรียกร้องยกเลิกการ เอ็ม ยู สี่สิบสามและสี่สิบสี่นะครับว่าเรา เสนอไปแล้วว่าจะ ให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการ เพื่อศึกษาในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีดำเนินการในฝ่ายนิติบัญญัติส่วนการบริหารสถานการณ์ความขัดแย้งของทั้งสองประเทศอย่างน้อยวันพรุ่งนี้ครับที่พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงกลาโหมจะไปประชุม จี บี ซี ที่กัมพูชาซึ่งก่อนจะประชุมใช้เวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน และที่ผ่านมาได้ไปประชุมฐานะรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงกลาโหมในวันพรุ่งนี้ สิบ กันยายนที่ผ่านมา ผู้เจรจาของไทยคือประเทศกัมพูชาจะต้องเจรจากับพลเอกธรรมณัฐพงศ์ ในฐานะรัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหมเพื่อให้ปฏิบัติ ผู้บัญชารู้ว่าไปเจรจาคือรัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหมในฐานะรัฐบาลที่เกิดขึ้นครับส่วนลงพื้นที่รับฟังปัญหาในจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาในอนุทินกล่าวว่าลงพื้นที่ของตนทำหน้าที่สสอยู่ในพื้นที่อีสานใต้ทั้งบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีซึ่งพื้นที่สีแดงนะครับสสพรรคภูมิใจไทยของไทยนะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตนได้ไม่อยากให้ทำอะไรก้าวล่วงอำนาจของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนื่องจากรัฐบาลจึงปัจจุบันจะต้องรักษาการอยู่จนกว่ารัฐบาลของตนเข้าเฝ้าละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณดังนั้นต้องรักษาน้ำใจกันซึ่งในเขตพื้นที่ดังกล่าวจะต้องเป็นเขตเหมือนบ้านของพวกตนอยู่อยู่แล้วนะครับจะต้องนำไป ผู้ดูแลประชาชนเป็นสิ่งที่ปฏิบัติมาโดยตลอดไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือรัฐบาลช่วยเหลืออยู่นะนะครับ นี่ฮะเออไม่มีการช่วยเหลือในหลายคนก็ติดตามนะถึงนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้เป็นแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรีครม.หมูหนึ่งครับภูมิธรรม ให้ว่าโดยการถามให้ความพอใจหรือไม่นะฮะซึ่ง ภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยโดยคณะ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้โปรดเกล้าตั้งว่าไปพรรคเด็กเป็นหลัก ซึ่งสนับสนุนส่งเสริมขึ้นมากกว่านะครับ ว่าคิดเมื่อไรที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนจนไม่รู้ว่าตนเองจะพรรคอะไรและสนับสนุนเข้ามาถามว่าวันนี้พอใจไหมให้เห็นประชาชนติดขัดอยู่ก็มีความ เกี่ยวข้องหุ้นหรือบริษัทอะไรดูก็เอาก็ถามไปพรรคน้องๆครับส่วนกระทรวงยุติธรรมจะมองว่าเชื่อมโยง บ้านใหญ่บุรีรัมย์ ภูมิธรรมกล่าวว่าบุรีรัมย์โมเดลทั้งหมดอยู่แล้วก็ได้ไปรายชื่อคนว่าที่มีมาจากไหนใครก็ไม่ชอบวิจารณ์แต่ละกันครับ อ่าวันนี้ครับ เปิดตัวแมนทีมรัฐบาลใหม่ <laughs> คุณผู้ชมนะถือว่าเป็น อีกทั้งก็น่าติดตามคือรัฐบาล keyword ในวันนี้ซึ่งเป็น keyword เมื่อสิบกันยานะครับ ก่อนหน้านี้ก็ถือว่า น่าติดตามกันนะครับ นะฮะซึ่งหลายคนก็เรื่องราวของจัดตั้งรัฐบาลคอรมอนะฮะหลายคนก็ติดตามกัน คือ หลายคนก็